ทำรายการค้าในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ บริษัท เอ เจ Plus จำกัด นำสินค้าที่สั่งไว้คือลังบรรจุขวดจำนวน ห้าสิบ ชิ้น มาส่งพร้อมใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ สี่แปดสามสอง ให้เราเลือกไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ เข้าที่ Workflow เลือก Invoice สินค้า เราจะเลือก หนึ่งจุดสอง นะคะ สินเชื่อ ก็จะขึ้นสาขาเป็นสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สินเชื่อนะคะ ให้เราคลิกโอเค ก็จะมีรายการค้าที่เราเคยบันทึกไว้นะคะ เราก็มาเพิ่มค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เลขที่นี่เราไม่ต้องบันทึกนะคะ ให้มาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ แปดสามสี่หนึ่ง อ๋อ ไม่ใช่นะคะ สี่แปดสามสอง แล้วก็ Enter นะคะ ลงวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ สองศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ผู้ขายนะคะ รหัสให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เลือก เอ เจ Plus จำกัดนะคะ เปอร์เซ็นต์นี้เราใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่วยเงินบาทนี้เอาออกค่ะ มาที่รายการค้านะคะ พี เอส ให้เราใส่ P นะคะ ตัว T นี้ให้เราใส่จุด ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ก็ Enter รหัสสินค้านะคะ ใส่จุดแล้ว Enter ลังบรรจุขวดนะคะ ให้เราเลือกแล้วก็ Enter มานะคะ จำนวน ห้าสิบ ชิ้น มีราคาต่อหน่วย สองร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มูลค่าก่อน แวต ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มี แวต แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ยอดสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็ทำการบันทึกกด เอฟ สิบ ค่ะ จะขึ้นลงบัญชีอัตโนมัติมาให้นะคะ เดบิตซื้อเชื่อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ภาษีซื้อ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เครดิต เจ้าหนี้การค้า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ให้เรากด Exit เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ ให้เรากด Cancel กด Escape เพื่อออก ก็จะขึ้นรายการค้าที่เราบันทึกไปนะคะ เรากด Escape เพื่อออก Cancel จบรายการค้าในวันที่ ยี่สิบ นะคะ